ศูนย์บ่ มักศูนย์มันบ่เออถึงกันเลยเฮา
เอาละครับ เรื่องสิสูญเสียกันแล้วครับพี่น้องผู้เฒ่ากลุ่มนี้ ไปไง ไปไง พากันเฮ็ดหยัง
นับเรื่อยบ่เฮ้ย
เราไม่ให้เป็น
เออบ่มีเวียกเนาะ
มารถเช็คที่ตัวนี่
เออ
มาลงเงินกัน
ไปยัน จะรอเฮ็ดหยัง
ทุกนี่บ่
อ๋อ
จ้าที่บุญกฐิน
ครับ
ศูนย์
วัดก้อนอ่ะ
ศูนย์
ฟันธงศูนย์วัดก้อนไข่
ศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์สี่ห้า
ครับ ก่อนการเตรียมงาน ก่อนเตรียมงานนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
บุญกฐิน วัดทุ่งคาวันครับวันที่สามสิบ วันที่หนึ่ง
คักมันบ่
เกกาเขาเนาะ
มันมีหยังเอามาหยัง
สามเดือนแล้วบ่บ่ฟันไปฟันตัวเดียวนี่บ่ผ่านเนี่ย
ทางนี้ผู้เฒ่าเพิ่งพากันเราตอบนะครับ อีกฝากนึงก็เป็นน้องขั้ว
วัดก้อนอ่ะ สี่
เจ้าของบ่เห็นบ่ฮู้จัก
วันนี้ยังก็ตัวเดียวนั้น
ผู้หนึ่งตัวหนึ่งผู้หนึ่งตัวหนึ่ง
ศูนย์ตัวเดียว มานี่
วัดก้อนกับฟันธงศูนย์แต่ว่าเจ้าของว่าได้ไปใส่บ่ บ่บ่เอาศูนย์สองจ้ะ
มันนี่ฟันธงศูนย์อีก
เออ
บ่หันพันทงสี่
สี่โอ้รวยบัตร ฟันธงเดือนละตัว โอ้ด้วยการ
อันนี้ไม้ไผ่บ้านนะครับ เอามาเฮ็ด เราให้ตอก
สิบหน่วยมันหมด
งานบุญกฐินครับ
สิบเก้าตัว
อันวันนี้เสียง
เช้าโต
อันเลขนี่คันเฮาวิ่ง เฮาวิ่งคือจังวิ่งสองจังสี่สามมันออก สองสามตัวนี่ ได้สามเด้งบ่ได้สามเด้ง
บ่จักเขาก็ดีจุน
ก็บ่เคยถึงจะเชื่อได้ยาก
อืม
คันออกสองตัวก็สองเด้งบ่หรือจังไดวิ่งสองนั่น
เพราะว่ามันได้เส้นเดียวนะ เฮ็ดหยัง ถ้าสมมุติว่าเขาวิ่งสองนี่มันสองสามตัวนะ
วันที่ตัวเดียวเจ้าของซื้อ
เออบนล่างยันได้
สี่สี่หกบ่ได้ซื้อ
ถ้าบนล่างได้สองอยู่
เออได้อยู่สักคันบนล่าง
สามารถรับหน่วยรับสิบอยู่หันน้ำกันยันได้ เดียว ที่บนล่างมันคนละระบบเด้
คันเขาวิ่งสี่นี่มัน สี่สี่หกมันบ่เพราะว่ามันจะที่ได้แค่สี่ตัวเดียวอันบน
คอยอันนี้มาอันนี้ตัวเดียวนี่มัน
สี่ก็ได้ล่าง
แต่ล่าง
มันได้อยู่แต่ว่าว่าเพื่อนมัน
มันก็
สองตัวหรือสองตัวสามตัว สองจังสันได้สองเด้งสามเด้ง
บ่บ่บ่คือให้รู้
ล่างอีกสี่สี่
เมื่อนั้นก็ก็จะได้ว่าก็ก็จะได้ถามเจ้าสายตรงนี้มันว่ามัน เลขวิ่ง อ่ามันออกสองตัวบาทนี่ ก็จะได้สองเด้งผมตัดไว้มันแน่นบ่คุณก็บ่เคยผมวิ่ง
ได้เห็นแล้วคันมันวิ่งทั้งบนทั้งล่าง ได้ล่างเด้งหนึ่งได้บนเด้งหนึ่ง
อ๋อเดียวนั่นละ
คันระบุว่าบนลูกเดียวมันบ่ได้บ่ของว่าลูก
แล้วก็เขาจะถามกันนะ
วิ่งบนล่างโนด
เออมันแม่นบ่หั่นนะ
เออเขาวิ่งบนได้มันได้ทั้งสองเด้ง
เขาสิกำหนดเอา
ได้ทั้งเด้ง
ข่อยว่ามันบ่แม่นดอกข่อยว่า
เขาอย่างเงี้ย
วิ่งทั้งบนทั้งล่างเนาะ
เออเขาวิ่งทั้งบนทั้งล่าง
ว้าย ออกสองตัวแม่ว่าซั่นเพิ่นว่าสายกระบี่นั่นเว้าว่าลบอยู่ ว่าก็สิได้สองเด้งตัวว่าซั่น
หวยแล้วลองสองขาได้ลงยาน
อ๋อบอกเพื่อนเตรียมออกขาเดียว
จำ จำเหมือบังขาเดียว มันก็บ่ขาดดอก
จะสี่กับสี่มากิน
เออ
ง่ายมา
เอ้า
คน
ออกขาเดียวมันก็ได้ตัวเดียว
เอาสี่สี่
พ่อตาสองหน่วยหนึ่ง
มันถือสี่งวดแล้วนะ
โอ้
ใจใจดีเจ็ดสิบบาทได้ลอตเตอรี่
โอ้
ไปละสี่สิบเซน
ฟันองแดงไปเลยเว้ย
มันมาอีกรวดลอตเตอรี่
ฮักก็ได้สิบ
ว่าซ้ำนี่วะนี่
ฮักก็ได้สิบเซนบ่
ซ้ำกระถางกัน
โอ้
ลอตเตอรี่นี่ศูนย์สี่กับศูนย์แปดนี่
บ่มีขาย
ไม่มีขาย
ขายยอดเนาะผมยังไปได้อยู่ใบหนึ่งศูนย์สี่ ผมซื้อแต่มือที่แรก
สารคือสารก้นผู้นี่แหม่ ผู้ใหม่จะกิน สี่สิบเซนคือกันนั่นแหละ นั่นละ
ไอแพงใดที่บ่มีเลยนะ
มันก็จะถือคือเก่าตัว
เอาเนี้ยหมดจะหน่อย เอาเนี้ยจะหน่อย